อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 
เอาละค่ะกลับเข้ามานะคะต้องมีอุปกรณ์ไหม
เอาละครับท่านผู้ชมฮะ ครับเอาสิฮะ เตรียมไว้แล้ว
ไปจัดการจัดไป
ครับฮะ อายเขาว่าเดี๋ยวหาว่าผมเป็นโรคจิต
เอาแล้วไม่ใช่
แม่ทีมงานก็ช่างไปหามานะเนี่ย
เอาอยากจะรู้ว่ามันจะเอามาทำอะไรเฉลยก่อนไปนู่น
ครับ ฮะ ครับ
ไป สอย
อายเขา
เอาค่ะ
เอานี่มาคุยกับแขกเราเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องใหม่สวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีค่ะ ครับ
เฉลยเลยนะคะน้องใหม่นี่
คนเขาก็ยังงงว่าพี่กัมพูจะเอามาทำอะไร
ค่ะ
ใส่กางเกงในค่ะ
นะฮะ เฮ้ย
ตอนซื้อไม่ต้องสอยนะคะแต่ถ้าไปตามหอพักไม่แน่
ค่ะ
พี่กัมพูอาจจะต้องได้ใช้ไม้นี้
เกินไป
ไม่จริงนะคะล้อกันเล่นล้อกันเล่น
ไม่ใช่พวกโรคจิตนะ
ล้อกันเล่นนะคะ
เอาวันนี้มาทำอะไรฮะสาวน้อยชื่ออะไรนะวิภาดา
ภาวิดาค่ะ
อ๋อน้องภาวิดา
เรียกน้องใหม่
ค่ะ
ครับ
แล้วกันนะคะน้องใหม่ทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะใหม่ค่ะ ทำธุรกิจขายส่งกางเกงในและเสื้อชั้นในราคาโรงงานค่ะ
ราคาโรงงานอ๋อที่ขายคือเสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ของสุภาพสตรีเท่านั้น
พวกชั้นนอกนี่ไม่เอาเหรอ
ค่ะ ไม่เอาค่ะ
ไม่สนใจ
ค่ะทำไมถึงสนใจธุรกิจนี้
อ๋อ ครับ
เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นสินค้าที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
โอ้
รู้ได้ยังไงว่าใช้
ต้องใช้ เดี๋ยวนี้ใบตองหายากอะค่ะ
ไม่ใช่ผีตองเหลือง <laughs> ใบตองหายากจะบ้าแล้วใครใช้ใบตอง
เดี๋ยว บ้าน หนู น้องใหม่เคยใช้ใบตองจริงเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ใช้ยังไงอะใช้ยังไงอะ
เผื่อพี่กัมพูอยากลอง
อ๋อเหรอ
แหมไม่ใช้เลยจะบอกให้
เพราะฉะนั้นทุกคนผู้หญิง
มันอึดอัด
ใช้
ครับ
ต้องใช้ตัวเป็นสาวมาต้องใช้นะคะ
แนะนำหน่อยนี่สิ่งที่นำมาโชว์วันนี้นะฮะ
ก็คือว่าจะเป็นเสื้อชั้นในอะค่ะ
ครับ
ราคาขายส่งอยู่ที่ตัวละ 29 บาท
ว้าย
แต่ลูกค้าสามารถไปทำกำไรได้ตั้งแต่
ครับ
100% ถึง 300%
เหรอ คุณรัชนีหยิบโชว์หน่อยสิจะให้ผมเป็นคนหยิบ
29 บาท
29 บาทค่ะ
มันก็กระไรอยู่นะ
เขินเหรอ29 บาทจริงๆเหรอคะ
ครับ
29 บาทค่ะ ลูกค้าไปขายได้ 59 ถึง 199
เหรอ
ซักทีนึงมันจะยืดไหมถามจริง
ไม่ยืดค่ะ ตัวนี้แน่นอกมาก
ต้องยกออก
เหรอฮะอันนี้ขนาดเท่าไหร่ฮะ
มีหลายขนาดค่ะ
ครับ
มีทุกไซส์ค่ะ
ไม่ต้องเขิน
อยาก มันอยากรู้อยากเห็นเนาะ
ลองจับได้ค่ะ
ครับฮะ
พี่กัมพูเก็บไม้ก่อนไหม
จะให้จับเลยเหรอไม่เอานะมัน เขินอ่ะเอา
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
ทีมงานโรคจิตทั้งหมดเลย ฮะ
ก็คือ29 บาทนี้
ค่ะ
เป็นต้นทุนหรือว่ายังได้กำไรอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือน้องใหม่ขาย29น้องใหม่ก็ยังได้กำไรอยู่
ยังได้กำไรอยู่แต่ว่าหนูเน้นในปริมาณที่มากอะค่ะ
โอ้โห ต้อง
ขายมาก
ขายมาก
กี่ตัวขึ้นไป
ไปเอามาจากไหนฮะเดี๋ยวอันนี้เป็นโซน
ก็ถ้าเสื้อชั้นใน เสื้อชั้นใน
เสื้อชั้นในนะครับที่เขาใส่ไว้ช่วงบนถูกไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้ไปดูอะไรที่ใส่ช่วงล่าง ไม่เอาคุณรัชนีเขาดูกันอยู่ทั่วประเทศ
ทางนู้นทางนู้น
นี่โซนข้างล่างนะฮะ
ค่ะน้องใหม่แนะนำ
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะอย่าให้พี่กัมพูเขาจับนะคะ
นี่ฮะ ครับ
ตัวนี้เป็นโซนชุดอุปกรณ์ตั้งราวอะค่ะ
ตั้งราว
อุปกรณ์ตั้งราว
เพียง 2,600 บาท ลูกค้าสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เลย
หมายความว่าไงฮะ
หมายความว่า
ก็คือว่า 2,600 บาทจะมีราวให้1ชุด กางเกงใน 120 ตัว
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม้แขวนกางเกงใน 120 อัน
ครับ
คือเซต
อืมอืม
คือ
นี้แหละ
อืมอืมครับ
เซ็ตนี้ 2,600 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋
เปิดร้านอย่างนี้ได้เลย
เปิดร้านได้เลย
อ โอ
แล้วอัน้นู้นล่ะคะเสื้อชั้นในล่ะคะ
เสื้อชั้นในก็จะเป็นขายส่งตามเรทราคานะคะ
จะไม่ใช่มี
เรา
อ๋อ
รวมราวตรงนู้น
จะยังไม่มีจัดชุด
อันนี้เฉพาะ
แต่ว่า
อ๋อ
กางเกงใน
ถ้าลูกค้าซื้อกางเกงในแยก เราขายส่งเพียงตัวละ8.50 บาท
ฮะ กางเกงในตัวละ8.50 บาท
แล้วมีติ่งมา50
ใช่ค่ะ
ตังค์ด้วยนะ
มันทำไมมันต้อง 50 ตังค์ด้วยอ่ะ
เออ
มันเป็นกลยุทธ์ในการขายนะคะ
เหรอ
ใช่
อ๋อก็ต้องซื้อคุ
อ๋อ
ถ้าไม่มี50 ตังค์อาจจะขายไม่ดีเท่านี้
ถ้าสลึงนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่8 บาทสลึง
คือเพราะว่า50มันรวมกัน2ตัวเป็น1 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วไปขายส่งไปขายปลีกตัวเท่าไหร่คะ
อ๋อครับ
ขายปลีกตั้งแต่4ตัวร้อยถึง7ตัวร้อย
อืม
โอ้โห
ครับ
ก็กำไรนะ
โอ
ค่ะแต่
้
เออ
ถ้าเกิดว่าลูกค้านำไปขึ้นห้างเนี่ย
นะฮะ
ลูกค้าสามารถ
อืมขยับขยับครับ
นำไป
ฮะ
เปลี่ยนป้ายสมมุติว่า
อืม
อืม
เราเป็นป้ายของสินค้านำเข้าจากประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
ดึงป้ายออก เย็บป้ายใหม่เข้าไป Made in Thailand เพิ่ม
ก็จะมี
อืม
มูลค่าสินค้าค่ะ
ราคา กลายเป็นซะงั้นคือสินค้า
ใช่ค่ะ
ครับ
จีนในความรู้สึกคือมันจะถูกและอาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหม
ฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนป้ายได้
อันนี้ อันนี้คือยังไงฮะจัดเป็น
1แพ็คอะค่ะ
ส
เป็น10ตัว คือ 1แพ็คเนี่ย85
ครับ
บาท
อ๋อ
ก็ยังคงราคาเดิมคือตัวละ8.50 บาท
ทำไมอันนี้เขามีถุงพลาสติกหรอกคุณรัชนีผมก็เลือกอยู่ว่าเออมีถุงพลาสติกหุ้มก็จับแหม
จับ
ครับเอาเลย
เจ้าของเขาเห็น
เอาเหรอ
เออแหมขโมยกันดื้อๆอย่างนี้เลยนะเออ
เห็นแล้วเหรอ แหม ครับ ก็ดีกว่าไปพวกไปสอยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> อ้าว
แหมครับ
อ้าวธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างที่ทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
ทำมายังไม่ถึงปีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คือว่าเราจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ
อืม
อืม
ทางด้านการตลาดก็ได้จากพี่สาวอะค่ะ
พี่
พี่สาว
อืม
สาว
ขายส่งรองเท้ามือสองเบญจมาศ
อ๋
เหรอ
ทำเรื่องของด้านการตลาด
อ
อ๋อก็
ให้
ก็
เลยมีไอเดียคล้ายๆกันทำธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าทำขายส่งเป็นหลัก
อื
ขายส่งเป็นหลักเหมือน
ถูกไหมฮะ
ม
กันค่ะ
แล้วใครสนใจจะต่อยอดธุรกิจก็อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์มาแล้วก็จัดให้
อืม
ใช่ค่ะเราจะส่งทั่ว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
22 ค่ะ
โอ้
ยังเป็นเด็กอายุ22อยู่เลย
เออ
ไปเจอแนวทางแบบนี้ได้ยังไง
ไปเริ่มขายปลีกก่อนค่ะ
ครับ
แต่ก่อนไปรับจากโบเบ้ต้นทุนตัวละ
อืม
12 บาท
อืม
และขายปลีกดีมาก
ครับ
เราก็คิดว่าอยากจะลดต้นทุน
อืมอืมอืม
อือหือ
ค่ะ หนูขาย7ตัวร้อย
ครับ
ที่ตลาดบางใหญ่
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยลดต้นทุนเริ่มสอหาโรงงาน
ครับ
หาโรงงานกางเกงในก่อนแล้วถึงจะไปดีลกับเสื้อชั้นใน
อืม ครับ
ค่ะไปเจอไหมโรงงานกางเกงชั้นใน
ค่ะ เจอค่ะ
ในเมืองไทย
อืม
ในเมืองไทยเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะ
ต้นทุนเป็นไง
แล้วก็มาพักอยู่ในเมืองไทยเราเข้าไปต่
อ๋อ
อสินค้าในโรงงานของเขา
ต่อ
ครับกว่าจะหาเจอใช้เวลานานไหม
อ๋อ
ประมาณ6เดือนนะคะ
6 เดือนจริงเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
แสวงหาช่องทางไอ้เนี่ยตั้งเวลา6 เดือน
6 เดือนค่ะ
ค่ะ
เคยท้อไหมอ๋อจะทำดีหรือเปล่า
เคยค่ะ เพราะว่ามันหายาก ถ้าซื้อ
เออ
อืม
โบเบก็จะแพง
ครับ
อืม
แล้วก็สินค้าถ้ามีตำหนิเปลี่ยนไม่ได้เลย
อ่า
หนูก็เลยเอาจุดการขายของเราก็คือว่าถ้าสินค้ามีตำหนิ
อืม
อืม
สามารถเปลี่ยนคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ครับอ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
คุณไปหาซื้อสินค้ามีตำหนิมาใช้สิ
เอาแบบขาบานด้วย
ไม่ใช่ขาดตูดก็มีนะของเขาอ่ะ
ไว้
ครับ
นี่พูดยังกับตาเห็น
คุณเนี่ยเป็นคนเล่าเอง ผมจะไปรู้เรื่องอะไรของคุณล่ะครับ
มันเสียดายโอ้ยหัว
หัดใช้ของดีๆมั่งนะ
ยางยืดยังดีอยู่เอาแต่จริงๆนะมันเป็นของที่มันผู้คนก็ใช้อ่ะไม่ต้อง
ครับ
ค่ะเป็นของที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ไปอายหรอก
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็ก
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ขายได้หมด
ครับ
นะคะลูกค้าเป็นกลุ่มไหนคะของพวกนี้เป็นกลางล่างบน
เป็นชั้นกลางอะค่ะชั้น
เหรอคนทำงาน
ได้หมด คนทำงานนะ
ครับ
นิยมใช้ใช่ไหมคะไม่ใช่
คะ นิยมใช้เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
ถึงจะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีนแต่ว่าเราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพแล้ว
ครับ จ้ะ
ค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่ตอนที่ไปหากางเกงเอาละเจอโรงงานแล้วใช้เงินทุนเท่าไหร่ฮะ
อืม
2,000 บาท
2,000 บาทเหรอซื้อมากี่ตัวตอนนั้นอะ
ทำธุรกิจได้แล้วเหรอ
ก็ซื้อมาลองขายก่อนนะคะ
ลองขายไปก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
อ
ขายดี
ขายดี
ืม
ก็เลยขยาย
ขยายกิจการ
จากเงิน 2,000 ตอนนี้มีเงินหมุนเวียนในกระเป๋าเท่าไหร่
หลักแสนค่ะ
เป็นแสนแล้วโอ้เห็นไหม
อืม
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
ก็ ดูแบบว่าเออน่าสนใจดีเนาะถ้าเกิดว่าจะเอาไปขายปลีกเนี่ยมันยังไงอะมันต้องลงเยอะไหมมันถึงจะเป็นกอบเป็นกำเพราะ
ครับ อืม
ก็คือว่าอยู่ที่ว่าทำเลที่ดีไหมถ้าลูกค้าได้ทำเลเนี่ยคือ
ว่าราคามันต่ำมาก อืม
2,600 บาทลูกค้าสามารถเอาไปตั้งร้านขาย
ครับ อืม
กำไรเป็นกอบเป็นกำ
ทำเลเป็นไงทำเลขายกางเกงในเนี่ย
ทำเลก็คือว่าคือถ้าเป็นกางเกงในอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นพวกโรงงาน
ครับ อ่า
แต่ว่ามันจะเป็นสินค้าที่ขายออกง่ายขายได้ทุกท้องตลาด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสด ตลาดเปิดท้าย ตลาดนัดอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ตลาดสดยังขายได้
อืม
ขายได้ค่ะ
เลยนะ
เพราะว่าแม่ค้าก็ใช้กางเกงใน
เออ
เออไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
แม่ค้าก็ใส่กางเกงใน
เป็นความรู้ใหม่นะเนี่ยผมก็นึกว่าแม่ค้าเขาไม่ใส่กัน
เออ
แล้วก็คือเราขายทุกไซส์ราคาเดียว
แม่ทำไมคุณนะ ครับเออ
อ่า
กางเกงในไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ก็ราคาเดียว
แต่จริงๆต้นทุนมันมาเท่ากันไหมคะ
ครับ
ไม่เท่ากันค่ะ
แต่เราปรับให้มันราคาเดียวเพื่อ
อืม
ใช่ค่ะ
ความง่าย
จะได้ขายออกง่าย
ครับ
อืม
คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจหรือยังตอนนี้
ยังค่ะ
ครับ
ประสบความสำเร็จคือในอนาคตอยากจะดีลสินค้าจากจีนด้วยตัวเอง
อืมอืม
โอ้โห
หรือมีโรงงานเล็กๆ ตัดเย็บเองค่ะ
ตัดเย็บ
นั่นคือจะประสบความสำเร็จค่ะ
ชุดชั้นในเองอะไร เหรอตอนนี้เรามีชื่อร้านไหม
โอ้โห
มีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อว่า
Wow Underwear ค่ะ
ออกเสียง
ว้าฮะ
ออกเสียงเลย
ว้า Underwear นี่ครับ
ได้ใจมากเลยอ่ะ
ต้องพูดให้มีอารมณ์ด้วยหรือเปล่า
<laughs> อารมณ์ไหนอ่ะ
พูด ว้า Underwear
จะถือก่อนไหมล่ะ
หมดกันครับ
จะถือหน่อยไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วก็ท่านผู้ชมฮะที่อยากจะต่อยอดธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับรายการคัมภีร์วิถีรวยเราอยากจะมีส่วนสนับสนุน
ค่ะ
อยากจะช่วยให้คนทำมาหากินได้มีโอกาสขยายตลาดนะฮะ
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ของพวกนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่า
อุ้ยมันอายจังเลยมายืนขายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ครับ แต่มันเป็นของไม่ผิดกฎหมายอะไรนี่ทำมาหากิน
ผู้ชายขายได้ไหมคะผู้ชายยืนขายได้ไหม
ขายได้ค่ะ
ครับ
เคยมีไหมเคยเจอลูกค้าผู้ชายไหม
มีลูกค้าเยอะค่ะ
ที่มาซื้อของน้องใหม่
ใช่ไหม
มาซื้อของเราไปขายส่งไปขายต่อ
ไปขาย เป็น อ๋อก็ได้เหมือนกันเหรอคะ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชม
ระหว่างผู้หญิงขายชุดชั้นในผู้หญิงกับผู้ชายเอาชุดชั้นในผู้หญิงไปขาย
กับ
อันไหนน่าจะผู้ลูกค้าน่าจะเข้าร้านมากกว่า
เหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้เท่าเทียม
เหรอ
อืม
ค่ะ
เห็นไหม
ผู้หญิงก็ไม่ได้เขินได้อายแล้ว
ครับ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ใช้
แนะนำคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะถ้าอยากจะเป็นจุดขายส่งนะคะก็ติดต่อน้องใหม่ได้นะ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
คะซึ่งก็คงจะไม่ได้บวกอะไรมากใช่ไหมคะ
ไม่ได้บวกเลยค่ะคือขายราคาเดียวกัน
เดี๋ยวราคาปลายทาง
ส่งให้เขาได้แน่นะ
ส่งได้ทั่วประเทศค่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์มาแล้วไม่มีของไม่ใช่นะ
ส่งทั่วประเทศเลยค่ะแล้วก็
ส่งทั่วประเทศ
อืม
เรามีหน้าร้านให้ลูกค้าเข้ามาเลือกได้เปิดบ้านเป็นร้านขายส่ง
ครับ ครับ
มันเหมือนรองเท้าไหมมันต้องมีไซส์แบบเยอะอ่ะแล้วสต็อกเยอะลงทุนเยอะ
จะมีแค่3ไซส์ค่ะ
เหรอ
มีไซส์เด็กมี free size แล้วก็ไซส์ใหญ่
คุณไม่ต้องเป็นกังวลหรอกคุณก็ไปใช้ไซส์เด็กก็แล้วกัน <laughs> นะฮะผมดูนะ
ค่ะ
ผม
ดูถูกมาก ดูถูกมาก เดี๋ยวหลังรายการเคลียร์กัน
จากสารรูปน่าจะไซส์เด็กอ่ะ
ก็คือไม่ได้เยอะเหมือนรองเท้ามันมีตั้งแต่36ไปถึง41
<laughs> ครับ
อ๋อไม่ค่ะ
ใช่ไหมอันนั้นเนี่ยสต็อกเยอะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มี3ไซส์
มี3 ไซส์
ครับ
มีเงินลงทุนเบื้องต้นเท่าไหร่คะท่านแนะนำคุณผู้ชมตอนนี้
ถ้าคุณผู้ชมตอนนี้นะคะถ้า
ถ้าขายปลีก
นี่ไง
ไม่อันนี้เฉพาะกางเกงในไงถ้าเปิดร้านอย่างนี้เลย
อ๋อ
เปิดร้านเสื้อชั้นในก็ตัวละ29 บาทตกโหลละ350 บาทนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถราคาส่งคือ10โหลขึ้นไป
อืม
3,500 บาทลงขายเสื้อชั้นในได้
ก็ลง แล้วก็บวกอีก 2,600
แล้วก็ 2,600 บาทถ้าลูกค้าจะเอาชุดลาวแต่ถ้าไม่เอาชุดลาวก็ตัวละ8.50 บาทราคาส่ง300ตัวขึ้นไป
มีสัก3-4 3 ถึง 5 พัน
ก็ประมาณ 4-5 พัน
อะไรอย่างเงี้
ค่ะ
นะครับก็ทำธุรกิจได้แล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ทำมาหากินอย่างนี้ก็ให้โอกาสให้กำลังใจนะครับให้ร่ำให้รวยนะ
ยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณค่
ฮะให้มีโรงงาน
ค่ะ
ะ
ตามที่ตั้งใจไว้นะครับจะกระจายหุ้นยังไงก็บอกนะฮะ
พี่กำพูแบบว่าสนใจมากนะคะ
ครับ ครับ จะได้ไม่ต้องไปสอย <laughs> อ่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าร้านไอเดียคิดดีมีตังค่ะ
ะ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 